บทที่ 4113 ฟูยู่คังไม่ลังเลแม้แต่น้อยระเบิดเจตนาฆ่าออกมาโดยตรงขณะที่เหวี่ยงดาบอาถรรพ์ก็ระเบิดพลังวิญญาณอันทรงพลังออกมาทันที ชัว เลือดก็พุ่งกระฉูดออกมาจากลำคอของผู้อาวุโสสำนักแดงทันที ทุกคนต่างตกตะลึงกับการกระทำที่บ้าคลั่งของฟู่อยู่คัง ผู้อาวุโสสำนักแดงที่ถูกฟู่ยู่คังโจมตีก็เป็นเช่นเดียวกัน จนถึงเวลานี้เองที่เขาตระหนักว่าฟู่ยู่คังไม่ได้เห็นเขาเป็นคนเลย และตั้งใจจะตัดศีรษะของเขาจริงๆ อย่างไรก็ตามผู้อาวุโสสำนักแดงคนนั้นมีวิถีบูที่แข็งแกร่งกว่าฟู่อยู่คังมาก ท้ายที่สุด ฟู่ยู่คังเป็นเพียงขยะที่มีวิถีบูแค่แดนนภาขั้น7ชั้นต้นเท่านั้น ขณะที่เขาเองสามารถดำรงตำแหน่งผู้อาวุโสสำนักแดงได้ ก็แสดงให้เห็นถึงวิถีบูที่แข็งแกร่ง ผู้อาวุโสสำนักแดงมีปฏิกิริยาตอบสนองอย่างรวดเร็ว และหลบหลีกทำให้เขาหลีกเลี่ยงการโจมตีที่อันตรายถึงชีวิตไปได้ โดยถูกดาบอาถรรพ์กรีดเป็นบาดแผลเท่านั้น แกไอ้สารเลวแกกล้าฆ่าฉันจริงๆเพื่อผู้หญิงคนเดียว ผู้อาวุโสสำนักแดงโกรธจัดและตะโกนใส่ฟู่ยู่คัง ฟู่ยู่คังเย้ยหยัน ฉันคือเจ้าสำนักน้อยของสำนักแดง วิถีบู๊ของฉันอาจจะไม่แข็งแกร่งเท่าแก แต่ท้ายที่สุดฉันก็จะต้องเป็นเจ้าสำนักแดงในอนาคต ดังนั้นเมื่อฉันสั่งให้แกตายแกก็ต้องตาย ดวงตาของผู้อาวุโสสำนักแดงโกรธ จนแทบจะถลนออกมา เขายื่นนิ้วชี้ไปที่ฟู่ยู่คังและตวาดว่า แก ฟู่ยู่คังกล่าวด้วยน้ำเสียงเย็นชา แกอะไรแก แกคุกเข่าลงซะ ไม่อย่างนั้นแกก็จะมีความผิดฐานทรยศต่อสำนักแดง ผู้อาวุโสสำนักแดงก็รู้ดีว่าสิ่งที่ฟู่ยู่คังพูดนั้นถูกต้อง แม้ว่าวิถีบู๊ของเขาจะแข็งแกร่ง แต่เขาก็ไม่มีคุณสมบัติที่จะลงมือกับฟู่อยู่คังเลย หากที่นี่มีเพียงเขาและฟู่อยู่คังสองคน เขาจะต้องหาวิธีฆ่าฟู่ยู่คังอย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ที่นี่คือสำนักแดง และมีนักบู๊สำนักแดงจำนวนมากอยู่ด้วย ผู้อาวุโสสำนักแดงคนนี้จึงไม่กล้าที่จะลงมือฆ่าฟู่ยู่คังโดยประมาท ดังนั้นเมื่อเห็นเจตนาฆ่าของฟู่อยู่คัง ผู้อาวุโสสำนักแดงจึงทำได้เพียงมองหาความช่วยเหลือจากเจ้าสำนักแดง ท่านเจ้าสำนักท่าน ท่านช่วยเกลี้ยกล่อมเจ้าสำนักน้อยด้วยเถอะ ผมได้เสียสละเพื่อสำนักแดงมาหลายปีแล้ว ผม เจ้าสำนักแดงย่อมไม่ต้องการให้ฟู่ยู่คังทำบ้าบ้าบอบอจึงเข้าห้าม แกไอ้ลูกทรพี ยังไม่รีบหยุดมืออีก ไม่อย่างนั้นฉันจะขังแกไว้ในถ้ำหลังเขา ไม่ให้แกก้าวออกจากถ้ำแม้แต่ครึ่งก้าว สายตาที่เย็นชาของฟู่อยู่คังหันไปมองเจ้าสำนักแดงทันที ท่านกำลังขู่ผมงั้นเหรอ จากนั้นฟู่ยู่คังก็มองไปยังผู้อาวุโสที่อยู่ข้างหน้าด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ไอ้แก่ แกบังคับให้พ่อของฉันขังฉันไว้ในถ้ำหลังเขาเหรอ แกกำลังหาที่ตาย ทันใดนั้นฟู่ยู่คังก็กวาดสายตามองไปยังผู้อาวุโสและนักบู๊คนอื่นๆ และสั่งโดยตรง พวกแกทุกคนขึ้นไปพร้อมกันฆ่าไอ้แก่คนนี้ซะ ใครกล้าไม่ลงมือฉันจะฆ่ามันในอนาคตอย่างแน่นอน เมื่อได้ยินคำพูดของฟู่อยู่คังทุกคนในสำนักแดงต่างมีสีหน้าลำบากใจ พวกเขารู้ดีว่าฟู่ยู่คังจะต้องทำตามที่พูดอย่างแน่นอน แต่การให้พวกเขาฆ่าผู้อาวุโสสำนักแดง พวกเขาก็ไม่มีความกล้าพอ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครลงมือฟู่ยู่คังก็ต้องลงมืออีกครั้ง ดาบอาถรรพ์ในมือแทงเข้าใส่หัวใจของผู้อาวุโสสำนักแดงอย่างรุนแรง ในขณะเดียวกันฟู่ยู่คังก็ข่มขู่ผู้อาวุโสคนนั้นว่า ถ้าแกกล้าหลบฉันรับรองว่าแกจะอยากตายมากกว่าอยู่ ผู้อาวุโสสำนักแดงมีสีหน้าเจ็บปวด ในชั่วขณะหนึ่งจะหลบก็ไม่ใช่ไม่หลบก็ไม่ได้ โครม เมื่อเห็นว่าผู้อาวุโสคนนั้นกำลังจะถูกฆ่า เจ้าสำนักแดงก็รีบพุ่งเข้ามาและตบฟูยู่คังกระเด็นออกไปอย่างแรง ฟูยู่คังล้มลงกับพื้นเลือดไหลออกจากมุมปากใบหน้าซีดเผือดและมองไปยังทุกคนในโถงใหญ่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเกลียดชัง ท่านกล้าตีผมเพื่อไอ้สุนัขแก่นี่งั้นเหรอ ท่านจะต้องเสียใจ พูดจบฟู่ยู่คังก็ลุกขึ้นจากพื้นอย่างยากลำบาก หันหลังและเดินออกจากสำนักแดงไป บทที่ 4114 เหตุการณ์วุ่นวายในแคว้นอัคคี แต่หยางเฉินในปัจจุบันยังไม่รู้ว่าการปรากฏตัวของเขาได้นำมาซึ่งการเปลี่ยนแปลงมากมายภายในสำนักแดง หยางเฉินกังวลว่าการตายของศิษย์สำนักแดงสองคนจะทำให้สำนักแดงสืบพบการเคลื่อนไหวของเขาและเอ้อจู้ ดังนั้นเขาจึงเดินทางมาที่แคว้นอัคคี ซึ่งเชื่อมต่อกับแคว้นปฐพีทันที แคว้นอัคคีมีนักบูมากกว่าแคว้นปฐพี และสามารถพบเห็นได้เกือบทุกที่ นักบูที่นี่ก็เย่อหยิ่งกว่านักบูในแคว้นปฐพีมาก พวกเขาไม่หลีกเลี่ยงกันเลย หยางเฉินสามารถเห็นได้จากนักบูเหล่านี้ว่า มีนักบูจำนวนไม่น้อยที่มีวิถีบูอยู่ในแดนนภาขั้น7ชั้นกลาง ขณะที่ในแคว้นปฐพีหนิงเย่ที่มีวิถีบูในแดนนภาขั้น7ชั้นกลาง ก็เป็นถึงเจ้าสำนักแล้ว สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าอิทธิพลของสำนักในแคว้นอัคคีแข็งแกร่งกว่าแคว้นปฐพีเล็กน้อย หยางเฉินยังเคยเห็นนักบูที่มีวิถีบูในแดนนภาขั้น7ชั้นปลายอีกด้วย นักบูที่มีวิถีบูระดับนี้ถือเป็นบุคคลที่น่าเกรงขามในโลกบูโบราณบนทั้งหมด ระหว่างทางผู้คนจำนวนมากเห็นหยางเฉินและเอ้อจู้ก็แสดงความอยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย เพราะรู้สึกว่าใบหน้าของทั้งสองคนนี้ไม่คุ้นเคยเลย หยางเฉินเลือกที่จะเคลื่อนไหวในพื้นที่ที่มีผู้คนน้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพราะกังวลว่าจะถูกผู้ที่มีเจตนาไม่ดีค้นพบ พี่เฉินร้านขายอาวุธ อาถรรพ์ร้านเมื่อกี้ก็มีดาบบุตรแห่งสวรรค์ปลอม ผมคิดว่าร้านขายอาวุธอาถรรพ์ที่ใหญ่กว่านี้ก็อาจจะมีดาบบุตรแห่งสวรรค์ปลอมก็ได้ ลองไปดูร้านนี้กันไหมว่ามีอาวุธอาถรรพ์ที่เหมาะกับผมหรือเปล่า ขณะที่ทั้งสองเดินผ่านย่านที่คึกคัก เออจูชี้ไปที่ร้านขายอาวุธ อาถรรพ์ที่อยู่ข้างๆแล้วกล่าว ในช่วงหลายวันนี้ทั้งสองคนทำความคุ้นเคยกับภูมิประเทศของแคว้นอัคคี ขณะที่เออจู้ก็ไม่ละความพยายามที่จะหาอาวุธอาถรรพ์ที่ถูกใจสำหรับตัวเอง แต่หลังจากไปร้านขายอาวุธอาถรรพ์มาหลายร้าน ก็ยังไม่มีอาวุธอาถรรพ์ที่ทำให้เออจู้พอใจเลย หยางเฉินไม่อยากให้เออจู้ผิดหวัง จึงอยู่เป็นเพื่อนเขาในการตามหาอาวุธอาถรรพ์ทั้งสองคนเดินตรงไปยังร้านขายอาวุธอาถรรพ์ที่อยู่ข้างๆ ปัง แต่ก่อนที่ทั้งสองจะเดินไปได้ไม่กี่ก้าว เออจู้ก็ชนเข้ากับนักบู5คนที่กำลังเดินมาอย่างไม่ตั้งใจ
นักบูที่เดินอยู่ข้างหน้าสุดมีสีหน้าโกรธจัดทันที และดวงตาที่มองเอ้อจู้ก็เต็มไปด้วยเจตนาฆ่า
หยางเฉินอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วเล็กน้อย นักบูวัยกลางคนที่นำกลุ่มในบรรดานักบู5คนตรงหน้า มีวิถีบูในแดนนภาขั้น7ชั้นกลาง และนักบูทั้ง5คนก็มีสีหน้าเย่อหยิ่งและอวดดี หยางเฉินคาดการว่าเรื่องวันนี้อาจจะไม่สามารถแก้ไขได้ง่ายๆ นักบูที่เป็นหัวหน้ากลุ่มตะคอกใส่เอ้อจู้ทันที ไอ้สารเลว ไม่มีตาหรือไง นักบูอีกคนก็ตะคอกด้วยความโกรธ ไอ้หมา กล้าชนแม้กระทั่งศิษย์พี่หวงของพวกเรา ในเมื่อตาไม่ทำงานแล้วก็ควักออกมาซะ ขณะที่พูดนักบูทั้ง5คนก็ล้อมหยางเฉินและเอ้อจู้ไว้ตรงกลางทันที เมื่อเผชิญหน้ากับนักบูที่เย่อหยิ่งทั้ง5คน เอ้อจู้ก็ไม่เกรงกลัวเลย แม้แต่น้อย และโต้กลับอย่างกล้าหาญ ผมเดินอยู่ดีๆ ชัดๆเป็นตาบอดเองที่เดินชนผม
เมื่อได้ยินคำพูดของเอ้อจู้นักบูที่เย่อหยิ่งทั้ง5คนก็โกรธจัดทันที นักบูที่เป็นหัวหน้ากลุ่มไม่ลังเลที่จะยกมือขึ้นและตบไปที่ใบหน้าของเอ้อจู้
เพี้ย เมื่อเห็นว่าฝ่ามือที่เต็มไปด้วยพลังปราณของนักบูคนนั้นกำลังจะกระทบใบหน้าของเอ้อจู้ หยางเฉินก็ลงมือทันเวลาและจับข้อมือของนักบูคนนั้นไว้แน่น ถ้าตบนั้นกระทบใบหน้าของเอ้อจู้ เอ้อจู้ก็คงจะไม่ตาย แต่ก็คงสมองพิการ นี่คือวิถีบูของนักบูที่มีแดนนภาขั้น7ชั้นกลาง เอ้อจู้ยังห่างไกลจากแดนนภาขั้น7ชั้นต้นมากนัก เออจู้ในโลกบูโบราณบนเปรียบได้กับมดปลวกเท่านั้น นักบูที่เย่อหยิ่งคนนั้นเห็นว่าการโจมตีของเขาถูกหยางเฉินขัดขวาง เขาก็แสดงความประหลาดใจออกมาทันที และมองไปที่หยางเฉินด้วยความโกรธ พร้อมตะคอกว่า ไอ้หนุ่มแกกำลังหาที่ตายหรือไง แน่นอนว่าหยางเฉินก็เห็นเช่นกันว่า เป็นนักบูที่เย่อหยิ่งเหล่านี้ที่ชนเข้ากับเอ้อจู้โดยตรง เพราะความเย่อหยิ่งของพวกเขา เดิมทีหยางเฉินตั้งใจว่าในเมื่อเอ้อจู้ไม่ได้รับบาดเจ็บก็ให้เรื่องนี้จบลงไป ท้ายที่สุดวิถีบู๊ของหยางเฉินและเอ้อจู้ยังอ่อนแอเกินไป และยังไม่สามารถก่อศัตรูมากเกินไปได้
แต่หยางเฉินไม่คิดเลยว่านักบูที่เย่อหยิ่งเหล่านี้จะต้องการทำให้เรื่องนี้ใหญ่โตขึ้น เขาจึงไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเอ้อจู้อย่างแน่นอน
หยางเฉินมองไปยังนักบูที่เย่อหยิ่งตรงหน้าด้วยสายตาที่เย็นชา วันนี้ถือเป็นความผิดของศิษย์น้อง ผมขอโทษแทนเขาด้วยขออภัย หลังจากพูดจบหยางเฉินก็ปล่อยมือออก
นักบูที่เย่อหยิ่งคนนั้นก็หรี่ตาลงทันที และสำรวจหยางเฉินตั้งแต่หัวจรดเท้า
เดิมทีนักบูเหล่านี้คิดว่าหยางเฉินและเอ้อจู้เป็นเพียงนักบูอิสระธรรมดาธรรมดาที่มีวิถีบูต่ำจึงตั้งใจเดินชนและรังแกเพื่อแสดงความแข็งแกร่งของพวกเขา และนักบูที่เย่อหยิ่งคนนั้นก็ตั้งใจจะตบเอ้อจู้ให้บาดเจ็บสาหัสด้วยฝ่ามือเดียว แต่เขาไม่คิดเลยว่าหยางเฉินจะลงมือขัดขวางเขา สิ่งที่ทำให้นักบูคนนั้นตกใจมากที่สุดคือ หลังจากที่เขาถูกหยางเฉินจับข้อมือไว้ เขาพยายามดึงมือกลับเพื่อจะไปสั่งสอนหยางเฉินอย่างหนัก แต่เขากลับพบว่ามือของเขาที่อยู่ในมือของหยางเฉินนั้น ไม่สามารถดิ้นหลุดออกไปได้เลย จนกระทั่งถึงวินาทีนี้นักบูที่เย่อหยิ่งคนนี้จึงได้เห็นว่าหยางเฉินไม่ได้ดูอ่อนแออย่างที่คิด ไอ้หนุ่มดูเหมือนแกจะมีฝีมืออยู่บ้างนะ ไม่น่าแปลกใจที่กล้ามาขัดขวางห่วงเฟยคนนี้ไม่ให้ซ้อมคน หยางเฉินไม่ได้พูดอะไรแต่ยังคงมองไปยังนักบูที่เย่อหยิ่งคนนั้นด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยแรงกดดัน นักบูที่เย่อหยิ่งคนนั้นถูกสายตาของหยางเฉินจ้องมอง ก็รู้สึกไม่สบายตัวไปทั้งร่าง รู้สึกเหมือนถูกปีศาจจ้องมองเขาไม่เข้าใจว่าทำไมสายตาของหยางเฉินถึงได้น่ากลัวถึงเพียงนี้ ราวกับสายตาของเจ้าสำนักของพวกเขาที่สะกดจิตใจผู้คนได้ บทที่ 4115 ความขัดแย้งที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ในขณะเดียวกันสิ่งนี้ก็ยิ่งยั่วยุให้นักบูที่เย่อหยิ่งคนนี้โกรธมากขึ้น เขารำพึงในใจ ไอ้มดปลวกเล็กๆ กล้าจ้องมองข้าแบบนี้ได้ยังไงดูสิว่าวันนี้ข้าจะไม่สั่งสอนพวกแกอย่างหนัก จากนั้นนักบูที่เย่อหยิ่งคนนั้นก็เย้ยหยัน และกล่าวกับหยางเฉินว่า ในเมื่อแกไอ้หนุ่มชอบยุ่งเรื่องของคนอื่นขนาดนี้ อยากขอโทษแทนศิษย์น้องของแกข้าก็จะให้โอกาสแก ตอนนี้แกคุกเข่าลงขอโทษข้าโขกศีรษะเสียงดังสัก2-3 ครั้ง แล้วเลียนเสียงสุนัขอาถรรพ์สัก2-3 หนข้าจะพิจารณาไว้ชีวิตหมาของพวกแก ยังไม่ทันที่หยางเฉินจะได้พูดเอ้อจู้ก็โกรธจัดทันที พวกแกไอ้พวกสารเลวกล้าให้พี่เฉินของผม คุกเข่าให้พวกแก พวกแกหาที่ตายใช่ไหม ผมขอแนะนำให้พวกแกคุกเข่าขอโทษพี่เฉินของผมดีกว่า หยางเฉินขมวดคิ้วเขาไม่ต้องการให้เรื่องนี้บานปลายต่อไป จึงตวาดเอ้อจู้ทันที หุบปาก เอ้อจู้มีสีหน้าไม่พอใจ แต่ก็ยอมหุบปากอย่างรู้สถานการณ์ ส่วนนักบูที่เย่อหยิ่งอีกฝั่งก็ไม่พอใจทันที นักบูคนหนึ่งเดินตรงไปข้างหน้า และกำลังจะเข้าโจมตีเอ้อจู้อีกครั้ง ด้วยความจำใจหยางเฉินจึงทำได้เพียงก้าวไปข้างหน้าอีกครั้งคว้าตัวนักบู๊คนนั้นไว้และตวาดด้วยน้ำเสียงเย็นชาผมขอโทษพวกคุณไปแล้วอย่าทำเรื่องให้มันเกินเลยไปนัก จากนั้นหยางเฉินก็ผลักนักบู๊ที่เย่อหยิ่งคนนั้นออกไปทันทีและกล่าวกับเอ้อจู้ว่าพวกเราไปกันเถอะ
นักบู๊ทั้ง5คนถูกกลิ่นอายอันทรงพลังจากหยางเฉินทำให้ตกตะลึงในทันที นักบู๊2คนในนั้นก็รีบหลีกทางเปิดทางให้โดยไม่รู้ตัว
หยุดอยู่ตรงนั้น ทว่าหวงเฟยนักบู๊วัยกลางคนที่นำกลุ่มเมื่อตั้งสติได้ก็รีบส่งเสียงห้ามหยางเฉินทันที หวงเฟยค่อยๆเดินเข้าหาหยางเฉินและเย้ยหยันข้าบอกให้พวกแกไปแล้วหรือยัง ชนข้าแล้วยังทำร้ายศิษย์น้องข้างๆข้าอีกแล้วคิดว่าจะเดินจากไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นอย่างนั้นเหรอ คิดว่าพวกเราศิษย์พี่ศิษย์น้องเป็นลูกพลับอ่อนหรือไง สีหน้าของหยางเฉินเริ่มมืดครึ้มขึ้นเรื่อยๆเดิมทีเขาไม่ต้องการให้เรื่องบานปลายแต่เห็นได้ชัดว่าหวงเฟยไม่คิดจะปล่อยผ่านเรื่องนี้ไปง่ายๆเมื่อได้ยินคำพูดของหวงเฟยหยางเฉินจึงจำต้องหยุดเดินมองไปยังหวงเฟยด้วยสายตาที่เย็นชาและกล่าวเสียงต่ำพวกคุณไม่ใช่ลูกพลับอ่อนแล้วพวกเราเป็นลูกพลับอ่อนหรือไง ที่จริงแล้วคุณต้องการอะไรกันแน่ หวงเฟยเย้ยหยันอาศัยวิถีบู๊ในแดนนภาขั้น7ชั้นกลางของตนในตอนนี้เขาเย่อหยิ่งถึงขีดสุด หวงเฟยไม่สนใจความโกรธของหยางเฉินเลยแม้แต่น้อยและกล่าวอย่างก้าวร้าวว่าใช่แล้ว วันนี้ข้าถือว่าพวกแกเป็นลูกพลับอ่อน พวกแกจะทำไมข้าได้ ไม่อยากตายก็คุกเข่าขอโทษข้าซะเดี๋ยวนี้แล้วเลียนเสียงสุนัขอาถรรพ์ด้วย หยางเฉินกัดฟันในตอนนี้เขาก็อดทนมาครั้งแล้วครั้งเล่าหากไม่กังวลว่าตัวตนจะถูกเปิดเผยหวงเฟยและคนอื่นๆตรงหน้าก็คงกลายเป็นศพไปนานแล้ว แต่นักบูที่เย่อหยิ่งที่ชื่อหวงเฟยคนนี้เห็นได้ชัดว่ายังไม่รู้ว่าเขาได้ยั่วยุบุคคลที่น่าสะพรึงกลัวเพียงใด แม้ว่าหยางเฉินจะไม่ต้องการลงมือแต่ความอดทนของเขาก็มีขีดจำกัดเมื่อครู่เขาก็ได้ขอโทษหวงเฟยเป็นการส่วนตัวแล้วเพื่อให้หวงเฟยได้ลงจากเวทีอย่างสง่างาม แต่หวงเฟยคนนี้ยังคงไม่สำนึกถึงความตายทำให้หยางเฉินรู้สึกจนปัญญาเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือแล้ว ในทันทีหยางเฉินก็เริ่มปลดปล่อยวิถีบู๊ออกมา หวงเฟยยังคงมีสีหน้าดูถูกและยังไม่ตระหนักถึงความรุนแรงของสถานการณ์อะไรนะ ไอ้หนุ่มแกไม่พอใจเหรอ ข้าให้เวลาแกคิด10 วินาทีเท่านั้นไม่อย่างนั้นข้าจะทำให้แกเสียใจที่เกิดมาบนโลกนี้ หยางเฉินเย้ยหยันทันทีโอ้ งั้นเหรอ เออจูก็โกรธจัดเช่นกันชี้ไปที่หวงเฟยและตะโกนด้วยความโกรธแกอย่าทำตัวเกินไปนักรีบไสหัวไปจากหน้าพวกเราซะ หวงเฟยถูกเออจู้ดูถูกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเขาก็โกรธจัดเช่นกันไอ้หนุ่ม ดูเหมือนวันนี้พวกแกตั้งใจจะหาที่ตายจริงๆสิ 10 9 ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนี้ก็ดึงดูดนักบู๊คนอื่นๆรอบข้างให้เข้ามามุงดูทันที ไอ้หนุ่มสองคนนี้เป็นคนของสำนักไหนกันนะ ดูหน้าตาแปลกๆเลย เท่าที่ฉันดูสองคนนี้คงเป็นนักบู๊อิสระมั้ง อาจจะยังไม่รู้ว่าคนที่พวกเขากำลังยั่วยุเป็นใคร ไม่รู้จักความตายจริงๆ นักบู๊อิสระกระจอกกระจอกสองคนกล้าแม้แต่จะไปยั่วศิษย์ของสำนักพญานาค หวงเฟยคนนั้นเป็นศิษย์ที่ยอดเยี่ยมในสำนักพญานาค หากใครรังแกเขาสำนักพญานาคจะไม่ปล่อยคนนั้นไปง่ายๆแน่นอน ในบรรดานักบูที่มุงดูก็มีคนจำหวงเฟยที่อยู่ตรงหน้าหยางเฉินได้ในไม่ช้า หยางเฉินได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์เหล่านี้เข้าหูโดยธรรมชาติ และรู้ว่าเบื้องหลังของหวงเฟยคนนี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งมาก ถึงขนาดที่นักบู๊จำนวนมากยังเกรงกลัวหวงเฟยคนนี้ แม้แต่นักบู๊บางคนที่ความสามารถพอๆกับหวงเฟยก็ไม่กล้าล่วงเกินหวงเฟยง่ายๆ เพราะพวกเขากลัวอิทธิพลที่อยู่เบื้องหลังหวงเฟย แต่คนอื่นกลัวหวงเฟย แต่หยางเฉินไม่กลัวท้ายที่สุด หวงเฟยก็เป็นคนหาเรื่องใส่ตัว ในตอนนี้หยางเฉินไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลงมือจัดการคนคนนี้ให้เด็ดขาดเท่านั้น ดังนั้นเมื่อหวงเฟยนับถอยหลังถึง3ยังไม่ทันที่หวงเฟยจะลงมือหยางเฉินก็ลงมือทันทีและตบเข้าที่หน้าอกของหวงเฟยอย่างรุนแรง หวงเฟยมีวิถีบูในแดนนภาขั้น7ชั้นกลาง หยางเฉินจึงไม่กล้าประมาทในขณะนี้ฝ่ามือนี้ก็หมุนเวียนพลังปราณออกมา6ส่วนโดยตรง เพื่อต้องการจบการต่อสู้อย่างรวดเร็ว ปฏิกิริยาของหวงเฟยก็รวดเร็วมาก เมื่อเห็นว่าหยางเฉินโจมตีอย่างกระทันหัน เขาก็รีบลงมือป้องกัน ตูม เนื่องจากหวงเฟยไม่คาดคิดว่าหยางเฉินจะลงมือก่อน เขาจึงไม่สามารถระเบิดวิถีบูออกมาได้เต็มที่ เมื่อต้องปะทะกับฝ่ามือของหยางเฉิน เขาก็ถูกแรงสั่นสะเทือน ผลักถอยหลังไปหลายสิบเมตรทันที